สวัสดีครับทุกท่านกับผมแล็กเทพเองนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับผมน่ายินดีมากๆที่ครบร้อยตอนสักทีนะครับผมสำหรับพอดแคสต์ วันนี้ ผมจะมาพูดถึง monster นะครับผม monster ในยุคคลาสสี่ที่สำหรับผู้เล่น RO ก็กำลังจะเข้าเดือนหน้าแล้วนะครับผมอีกไม่นานอีก ไม่กี่อาทิตย์ไม่ถึงสองอาทิตย์ณวันนี้ผมอัดคลิปนะครับผมก็ น่าจะได้เล่นคลาสสี่กันแล้วแล้วก็น่าจะได้สู้กับ monster ใหม่ๆวันนี้ผมจะเอา monster ของสอง dungeon ที่ผมคิดว่าครอบคลุมเลเวลตั้งแต่ตอนเป็นคลาสสี่ไปยันช่วงต้นไปยันช่วงปลายนะครับผมว่า monster เป็นไงบ้างแล้วเราจะได้สำรวจกันว่าเออมัน เลือดมันเท่าไหร่ stat มันเป็นยังไงการ์ด ที่มัน drop เป็นยังไง อี เอ็กซ์ พี ที่มันให้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ นะครับผมก็มาเริ่มกันที่ลูดัสชั้นสี่แล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นดันที่ แน่นอนว่าน่าจะเข้าพร้อมคลาสสี่แน่นอนแล้วก็ลูดัสชั้นสี่เนี่ย ผมเดาว่าก่อนจะลงน่าจะต้องทำ quest ปกติลูดัส ชั้นสองชั้นสามเนี่ยต้องทำ quest อยู่แล้วถึงจะลงได้ ชั้นสี่ผมเดาว่าน่าจะต่อกับชั้นสามเลยก็คือเหมือนเป็นทาง warp เข้าไปตามปกติอันนี้ไม่แน่ใจนะผมแต่น่าจะ limit level เหมือนกัน นะครับผมทีนี้มาดู เลเวลของ monster นะครับผมเพราะผมเปิดกลางหน้า stat มอนให้ดูนะครับผมก็จะเห็นว่า monster เริ่มที่เลเวลสองร้อยสิบสาม แล้วก็ถึงสองร้อยสิบห้ามันก็จะเป็นช่วงพอดีกับตอน เปลี่ยนคลาสสี่ใหม่ๆเลเวลสองร้อยเลยนะผมผมก็เลยคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่หลายๆคนน่าจะมาลงกันแต่แน่นอนใครที่ไม่ได้ทำ quest ก็อาจจะต้องทำ quest ถ้าอยากมาลงที่นี่นะครับผม ก่อนจะไปว่ากันถึงเรื่องการ์ดมาดู stat กันนิดนึงนะครับผมว่ามอนมันเลือดประมาณเท่าไหร่เห็นว่ามอนโดยรวมเลือดอยู่ประมาณสี่ล้านกว่าก็จะสูงกว่าดันมังกร ดันเก่าที่เราเก็บเลเวลสองร้อยก็ไม่แปลกเพราะว่าดันเก่าก็คือ มันจะอยู่ช่วงเลเวลเลือดจะอยู่ประมาณสามล้านนะครับผมสามล้านกว่าๆช่วงเลเวลก็อยู่ประมาณสองร้อยต้นๆหมายถึงเลเวลมอนนะ นะครับผมแต่ปกติเราจะเก็บเลเวลเนี่ยคือเราจะเก็บแบบว่าเราน้อยกว่ามอนอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับผมถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี ดี อะไรประมาณนั้นอ่ะ นะครับผมทีนี้ เลือดที่ขึ้นมาถ้าใครที่เล่นอยู่แล้ว patch สองร้อยที่เล่นที่ RO นะครับผมเลือดขึ้นมาอีกประมาณล้านหนึ่งผมตีไปประมาณล้านหนึ่งเพราะฉะนั้น damage สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ถึงต้องบอกแบบนี้เพราะบางคนไปมังกรเนี่ยก็คือ skill อาจจะ one hit ได้แต่ one hit ได้ก็คือแบบแค่เกินเลือดมอนนิดหน่อยหรือว่าบางคลาสอาจจะ one hit ไม่ได้บางคนอาจจะ one hit ไม่ได้บอกว่าบางคลาสไม่ถูกบอกว่าบางคนแล้วกันบางคนอาจจะ one hit ไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วแต่ของแต่ละคนนะครับผมก็ให้ประเมินเผื่อไว้ที่ผมเอามาให้ดูนี่คือประเมินเผื่อไว้ว่าเออเราจะต้องทำ damage เพิ่มเท่าไหร่ตัวที่เลือดสูงสุดก็คือเจ้ามนุษย์มังกรพากาเลียนนะผมเลือดสี่ล้านแปดก็เกือบห้าล้านนะผมถ้าพูดจริงๆก็คือเกือบห้าล้าน แล้วก็ตัวที่เลือดน้อยสุดก็จะเป็นตัวบนสองตัวนะผมก็คือ Giant Carapace กับเวเนดี้ที่อยู่ประมาณสี่ล้านสี่ก็ตีซะว่าสี่ล้านห้าแล้วกันนะครับผมผมก็เลยคิดว่าให้ทำ damage ประมาณ คิดซะว่าทำ damage ประมาณสี่ล้านห้าถึงประมาณห้าล้านเนี่ยก็น่าจะอยู่ นะครับผมถ้า one hit ไม่พอสองฮิตอะไรแบบนี้ถ้าบางคนแบบอาจจะมีกฎของตัวเองก็คืออารมณ์ประมาณว่า ทำไปในสองฮิตถือว่าโอเค บางคนจะไม่โอเคกับสามฮิตอะไรแบบนี้ก็ว่านไปไปลองคำนวณ damage กันไปลองกับไข่ดูก็ได้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องสนใจก็คือดันเนี้ยเป็นหนึ่งในดันที่ monster ตั้งแต่ชั้นก่อนหน้านี้และชั้นสองชั้นสามลูดัสเนี่ยคือมอนมันจะมีหลายเผ่าหลายธาตุผสมกันดูตัวอย่างง่ายตัวบน Giant Carapace นะผมเป็นไร้รูปร่างแล้วก็เป็นไร้ธาตุเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมแล้วก็ตัวขวาเป็นสัตว์ เป็นพิษเป็นไซส์กลางนะผมแค่สองตัวนี้ก็คือ แทบจะหาของที่จะมาใส่แล้วให้ damage ครอบคลุมหมดเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะไซส์ไม่เท่ากันธาตุไม่เหมือนกันเผ่าไม่เหมือนกัน นะครับผมแล้วก็มาดูตัวล่างนะครับผมเดอร์เลียนนะครับผม อันนี้เป็นกึ่งมนุษย์แล้วก็เป็นพิษเหมือนกับเวเนดี้แต่เป็นเป็นไซส์กลางเป็นไซส์กลางเหมือนกันนะผมแต่ว่าเป็นกึ่งมนุษย์แล้วก็ตัวขวาเดดเล่แถวกลางนะผมก็จะเป็นกึ่งมนุษย์แต่เป็นธาตุมืดไซส์กลางนะครับผมแล้วก็ตัวล่างสุดพากาเลียนนะผมเป็นเผ่ามังกรเป็นไร้ธาตุแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับผมก็ คือ ทั้งเรื่องเผ่าแล้วก็ธาตุเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ มีหลายแบบเพราะฉะนั้นผมมองว่า ธาตุที่อาจจะ work ที่สุดก็คือไร้ธาตุนั่นแหละเอาไร้ธาตุมาตีเพราะว่าก็เข้าทุกอย่างเต็มตามปกติ นะผมหรือว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็น Holy ก็ได้ก็อาจจะตีแค่ตัวเดียวแรงก็คือเดดเล่ นะครับผม อะไรประมาณนี้ผมมองว่าไม่ไร้ธาตุก็ Holy แต่น่าจะเล่นไร้ธาตุกันแหละนะครับผมถ้าผมเดานะแล้วก็การ์ดก็น่าจะเป็นการ์ดที่ตีไซส์กลางไซส์ใหญ่หรือว่าการไซส์กลางไซส์ใหญ่ดีก็แบบพวก White Knight เซต White Knight ที่ยังใช้กันอยู่ White Knight กับอ่าคาริสเบิร์ก Knight อะไรแบบนี้เพราะไม่มีไซส์เล็กนะผมดันนี้ไม่มีไซส์เล็กก็จะโอเคหน่อยสำหรับคนที่ใช้การ์ดที่แบบตีไซส์กลางไซส์ใหญ่ในยุคใหม่ หรือว่าการ์ดวันเดอร์เขียวด้วยนะครับผมการ์ดวันเดอร์เขียวด้วยซ้ำก็จะได้โบนัสเต็มๆสำหรับมอนทุกตัวในดันนี้นะครับผมทีนี้มาดูเรื่อง อี เอ็กซ์ พี นิดนึงผมทำตาราง อี เอ็กซ์ พี มาแบบเนี้ยหลายคนจะงงโดยเฉพาะคนที่เล่น RO ว่าเอ้ยทำไม อี เอ็กซ์ พี มันให้น้อยจังนะครับผมจริงๆอันนี้ อี เอ็กซ์ พี ก็คืออ้างอิงจาก base base ที่ว่าก็คือไม่นับเซิร์ฟเวอร์คูณนะครับผมอธิบายอย่างนี้เดี๋ยวเข้าใจยากอีกเอาว่าดันมังกรเนี่ย ที่เราได้ อี เอ็กซ์ พี กันในปัจจุบันที่เซิร์ฟ RO เนี่ย คิดว่า base มันอยู่ที่สองล้านสี่ประมาณสองล้านสี่ขออภัยไม่ใช่สองล้าน สองแสนสี่ สองแสนสี่เกือบสองแสนห้านะครับผมทีนี้ดันเนี้ยก็อยู่ประมาณสองแสนหกนะครับผมก็คิดซะว่าเยอะกว่าดันเก่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะเยอะกว่า Abyss Lake ชั้นสี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ นะครับผมก็ไปคำนวณง่ายๆว่าได้จาก Abyss Lake เท่าไหร่ก็บวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่อง Defense Mon ผมคิดว่าคนที่เล่นทุกวันนี้น่าจะทำของทะลุ Defense อะไรกันอยู่แล้ว ถ้าเก็บเลเวลมาถึงปานนี้แล้วนะครับผมก็คือเอา Defense มาให้ดูเฉยๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้มีของทะลุ Defense นะผมแต่ผมคิดว่ามีแหละถ้าเก็บมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมแต่ให้ดูบางตัว Defense ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นเดลเลียนกับเดดเล่หรือว่าพากาเลียนสามตัวล่าง จะเห็นว่า Defense กายภาพมันค่อนข้างเยอะ สี่ร้อย กว่า ตัวหนึ่งห้าร้อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งสี่ร้อยสี่สิบ นะผมเพราะฉะนั้นใส่ของทะลุ Defense แหละดีแล้วนะครับผม แล้วก็ไปดูบอส เอ็ม วี พี กัน บอส เอ็ม วี พี ของดันนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้า ลิงตูดแดงถูกจับมาย้อมสี ผมไม่รู้ว่าตูดสีอะไรเพราะมองไม่เห็นด้านหลังนะครับผม ชื่อเปลี่ยนเป็น อาร์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Bestia นะผมตัวเก่าเป็น อาร์ สี่แปด อะไรสักอย่าง Bestia นะครับผมอยู่ที่ชั้นสอง ทีนี้บอสมาอยู่อีกทีชั้นสี่นะครับผมเลือด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับผมแน่นอนว่ามีออร่าเขียวแน่นอนเป็นเผ่าสัตว์ เป็นธาตุมืด แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ก็ เอาธาตุ Holy ไปตีมันนะครับผมง่ายๆ แล้วก็ Defense ห้าร้อยสี่สิบ M Defense หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมก็ผมคิดว่าเหมือนเดิมคนที่จะมาล่าบอสก็คงใส่ของทะลุ Defense กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเป็นเวทนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ต้องระวังเพราะคือเอา stat มาให้ดูอย่างเดียวอาจจะคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรเลือดเยอะเฉยแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ย เท่าที่ผมไปดู skill list มันมามันมี skill ปลดนะผมแล้วรู้สึกว่าจะใช้บ่อยมากปลดแบบ full divestment ก็คือปลดทั้งตัว เพราะฉะนั้น ใครที่แบบว่าอารมณ์ว่าอยากจะเจอหน้ามันหน่อย อยากจะซัดมันหน่อยก็อาจจะต้องจำเป็นจะต้องเคลือบไปเพราะมันไม่ได้พังแต่มันปลด นะผมคือถ้าเกิดมันพังของเนี่ยเราใส่ของที่ไม่แตกก็ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมแต่เนี้ยมันปลด ต่อให้ใส่กันพังก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันปลดออกจากตัวอยู่ดีนะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปดันต่อไปอีกดันหนึ่งผมขอพูดถึงการ์ดหน่อยนะครับผมการ์ดในดัน ลูดัสชั้นสี่นะครับผมผมจะยกเฉพาะการ์ดที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาแล้วกันก็คือใบแรกเดลเล่นะครับผมจริงเคยพูดเรื่องการ์ดพวกนี้ไปแล้วนะครับผมแต่อันนี้มาแบบเหมือน recap ให้ฟังสั้นๆ ว่าการ์ดใบไหนน่าสนใจในดันนี้ผมคิดว่าเดลเล่ที่ใส่หมวกแล้วก็ทำให้เวทธาตุ Holy แรง แล้วก็บวก Magic Attack ด้วย สิบห้า หน่วยนะครับผมเวทธาตุ Holy แรง เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็การ์ดอีกใบที่คล้ายๆกัน แล้วผมคิดว่าน่าจะมีราคากว่าใบก่อนหน้า ก็คือเจ้าพากาเลียน เจ้ามนุษย์มังกรที่อยู่รูดัสชั้นสี่ตัวนี้ เพราะว่ามันทำให้เวทไร้ธาตุแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Magic Attack บวก สิบห้า ก็คือเหมือนกันแหละ แต่แค่เปลี่ยนธาตุจากเวทไร้จากเวท Holy เป็นเวทไร้ธาตุขออภัยนะผมจากเวท Holy เป็นเวทไร้ธาตุซึ่งผมมองว่าที่มันจะมีราคาเป็นเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่เวทไร้ธาตุหลายคลาสเล่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Sorcerer ไม่ว่าจะเป็น Warlock หรือ Shadow Chaser ด้วยซ้ำถึงตอนนั้นก็น่าจะเป็น Abyss Chaser กัน แล้วก็เป็น Archmage แล้วก็เป็น Elemental Master แต่ผมคิดว่าในช่วงแรกหลายๆ คนน่าจะยังใช้ skill class สามในการเก็บเวลอยู่แม้จะเป็นคลาสสี่แล้วผมก็เลยคิดว่าการ์ดใบนี้น่าจะเป็นการ์ดที่มีราคาอยู่ดีนะครับผมการ์ด ที่บวกเวทไร้ธาตุหลังๆเนี่ยที่เซิร์ฟ ไอ โอ ที่เซิร์ฟอื่นผมไม่ทราบนะผมที่เซิร์ฟ ไอ โอ ราคาค่อนข้างดี เพราะว่าใช้กันเยอะนะครับผมอย่าว่าแต่สามคันนี้เลยแม้แต่ Royal Guard ที่เล่น Genesis Ray ที่กด Inspiration ก็ยังถือว่าเป็นเวทไร้ธาตุนะครับผมก็น่าสนใจมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆ แม้กระทั่ง Archbishop ด้วยที่ ใช้อโดเรมัสแล้วกดหินแองคิล่าก็จะเป็นเวทไร้ธาตุนะผมเพราะฉะนั้นถ้าพูดจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่สามคลาสนี้หรอกผมมองว่าหลายคลาสเลยที่เล่นเวทไร้ธาตุกันในปัจจุบัน ส่วนคลาสที่เวทไร้ธาตุเด่นในยุคคลาสสี่ก็ผมเคยพูดไปแล้วก็คือ Abyss Chaser ผมเลยมองว่าการ์ดเนี้ย น่าจะมีราคาที่สุดในดันนี้เทียบกับมอนธรรมดานะครับผม แล้วก็ไปดูการ์ดบอสในดันนี้นะครับผมก็เป็นการ์ดตระกูลใส่รองเท้าที่ทำให้เวทแรงคล้ายๆกับพวก Fallen Bishop นะครับผมแต่เปลี่ยนมาเป็น เวทแรงต่อเผ่าปลาแล้วก็แมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์อื่นๆเหมือนกันเลยนะครับผมก็เป็นการ์ดตระกูลที่แบบว่าเหมือนก๊อปปี้กันมาแต่เปลี่ยนแค่เผ่า นะครับผมที่เวทแรงนะครับผมก็ประมาณนี้ สำหรับดันลูดัสชั้นสี่นะครับผมแล้วก็ไปดูดันต่อไปกันนะครับผมที่จะ เป็นอีกระดับหนึ่งเป็น end game อีกระดับหนึ่งแล้วกันผมใช้คำว่า ช่วงกลางเกมของคลาสสี่ไปถึง end game แล้วกันก็คือดันที่ชื่อว่าอามิซิเทียนะผมซึ่งมีสองชั้นเรามาพูดถึงชั้นแรกก่อนเพราะว่าแต่ละชั้นเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมคือความห่างของเลเวลค่อนข้างเยอะ อามิซิเทียชั้นหนึ่งนะครับผมมอนเริ่มที่เลเวลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จะเห็นว่าผมเอา gap มาให้ดูว่าดันเมื่อกี้มอนหยุดที่เลเวลสองร้อยสิบห้า แล้วก็ดันนี้มาต่อสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมก็จริงๆแล้วมันมีตัวเลือกอื่นอีกแหละแต่ผมเอาประมาณว่า ครอบคลุมมาให้ดูว่ามอนเลเวลที่ขยับขึ้นมาประมาณสิบเลเวลเนี่ยในยุคคลาสสี่เลือดมันเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่มาดูอมิซิเทียชั้นหนึ่งกัน นะครับผมก็จะเห็นว่า อย่างที่บอกไปเลเวลเริ่มที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็ไปจบที่สองร้อยสามสิบ นะครับผมก็อยู่ช่วง gap ประมาณ ที่คนจะมาเก็บเลเวลตอนประมาณผมเดาว่าสองร้อยสิบห้าแต่ผมไม่แน่ใจว่าดันมันให้เข้าได้เลเวลเท่าไหร่นะ อาจจะให้เข้าได้สองร้อยยี่สิบหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าอาจจะให้เข้าได้ตั้งแต่สองร้อยสิบห้าอะไรอย่างนี้อันนี้ไม่ทราบนะครับผมอาจจะต้องไปหาข้อมูลกันอีกที มาดู monster กันนะครับผมว่าเลือดโดยเฉลี่ยเป็นไงผมเฉลี่ยไปเลยว่าดันนี้เลือดอยู่ประมาณหกล้าน นะครับผมหกล้านมีเริ่มประมาณห้าล้านปลายๆแล้วก็ไปจบที่ประมาณหกล้านหนึ่งแต่ผมตีไปเลยหกล้านจำง่ายๆเลย ว่าดันนี้มอนเลือดประมาณหกล้านเพราะงั้นจะทำ damage เท่าไหร่ก็จะได้คำนวณได้ง่ายๆนะครับผมตีซะว่าทำ damage หกล้านคือจบดันนี้ได้ นะครับผมแล้วก็มาดูเรื่อง พวกเผ่าธาตุนะครับผมก็เป็นดันหนึ่งที่เรื่องธาตุนี่คือมอนธาตุไม่ซ้ำกันเลย นะครับผมสี่ตัวชั้นนี้มีดินน้ำลมไฟ เลเวลสามทั้งหมดเลยทุกตัวนะครับผมแล้วก็เผ่าจะมีสัตว์สองตัวแล้วก็กึ่งมนุษย์หนึ่งไร้รูปร่างหนึ่ง ก็จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะไปหนัก ในเรื่องว่าความหลากหลายของธาตุทำให้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเล่นธาตุเดียวเช่นพวก ไร้ธาตุหรือว่าธาตุ holy มาตีมันอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะโอเคที่สุดเพราะว่า ถ้า ใช้ธาตุหนึ่งมันก็จะแพ้ทางอีกธาตุหนึ่งนะครับผมมันจะแพ้ทางอีกธาตุหนึ่งซึ่ง ผมคิดว่าเวลาเก็บไว้จริงๆเราคงไม่มาทำอะไรแบบนั้นหมายถึงว่าแบบ คงไม่มาทำอะไรแบบประมาณว่า มาเล่นธาตุไฟแล้วมาทำให้ตีธาตุน้ำเบาหรือตีธาตุไฟไม่เข้าอะไรแบบนี้เราก็คงเล่นไร้ธาตุกันแหละ นะครับผมแล้วก็ไซส์มอนนะครับผมไซส์มอนส่วนมากก็จะเป็นไซส์กลางมีไซส์กลางสามตัวแล้วก็ตัวเลเวลสูงสุดเป็นไซส์เล็กนะครับผมอันนี้ก็ ทำให้หลายๆคนอาจจะคิดว่ายอมใส่การ์ดที่เหมือนกับดันที่แล้วก็คือตีไซส์กลางแรงนะครับผมแล้วก็อาจจะปล่อยไซส์เล็กไปว่าช่วยไม่ได้มันมีตัวเดียว ในดันก็เลือกเอาว่าเฉลี่ยให้มันโอเคสุดผมคิดว่าประมาณนั้น เวลาเล่นกันจริงก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ อาจจะเป็นอารมณ์ว่าไปใส่อะไรที่ บวก damage ที่ไม่เกี่ยวข้องกับไซส์ไปเลยก็ได้นะครับผมก็คือไปหา modify ที่อยู่กับตัวเราโดยไม่ต้องไปสนใจว่ามอนนะเป็นยังไงเช่นแบบคีแรงเวทแรงอะไรแบบนี้เวทแรงเวทของเราแรงเลยโดยตรงดันนี้น่าจะเหมาะจะทำอะไรแบบนี้เหมือนกับดันที่แล้วเลยคล้ายๆกันผมมองว่า เป็นอารมณ์ประมาณว่าไม่ต้องสนใจว่ามอนมันธาตุอะไรเพราะว่าไร้ธาตุตีเข้าหมดธาตุ holy ก็ตีเข้าหมด สนใจว่าทำของเราให้แรงฝั่งเราให้แรงนะครับผมไม่ต้องไปสนใจว่าไปเจาะจงไปเจาะจงเผ่าหรือธาตุนะครับผมก็ อี เอ็กซ์ พี ให้อยู่ประมาณ base อยู่ที่ประมาณเกือบ สามแสน ก็คือประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ไปปลายบางตัว สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะผมก็อย่างที่บอกนะ อี เอ็กซ์ พี คือผมพูดถึง base ใน Data แต่ละเซิร์ฟเวอร์ก็จะไม่เท่ากันอีกเพราะงั้นก็ไปเฉลี่ยในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองว่า จะได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ Defense Mon ก็โดยรวมถือว่าค่อนข้างหนานะก็คืออยู่ประมาณสามร้อย กลางๆไปถึงสี่ร้อยปลายๆ นะครับผมก็ อย่างที่บอกไปคิดว่าทุกคนน่าจะทำทะลุ Defense กันอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรปัญหาเดียวก็คือพยายามดัน damage ให้ถึงซึ่งผมคิดว่าถ้าเลเวลประมาณแบบสองร้อยสิบห้า สองร้อยยี่สิบอะไรแบบนี้แล้วมาสู้มอนพวกนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับคนที่ บิวมาเป็นตัวหลักบิวมา end game มาตั้งนานแล้วมารอคลาสสี่ตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็ ไปดูชั้นสองกันนะครับผมไปดูชั้นสองว่าเป็นยังไงชั้นสองนี่คนละเรื่องเลย อามิซิเทียชั้นสองผมเปิดมาให้ดูจะเห็นว่ามอนเลเวลสองร้อยสี่สิบสาม แล้วก็สองร้อยสี่สิบสี่อีกสามตัวนะครับผมจะเห็นว่ากระโดดมาจากสองร้อยสามสิบมาอีกประมาณสิบกว่าเลเวลเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าชั้นนี้จะเข้าได้เลเวลเท่าไหร่แล้วถ้าเราพูดจริงๆสมมติมอนเลเวลสูงสุดสองร้อยสี่สิบสี่ เรามาเก็บจริงๆก็คือจะขึ้นตอนสองร้อยยี่สิบเก้า ผมเดาว่ามันอาจจะให้เข้าตอนสองร้อยสามสิบหรือเปล่าหรืออาจจะให้เข้าก่อนหน้านั้นก็ได้แต่เข้ามาแล้วก็ไม่ขึ้นอยู่ดี นะผมผมเลยมองว่าตีไปซะว่ามาเก็บตอนเลเวลประมาณสองร้อยสามสิบนะครับผมมาดูเลือดมอนกันกระโดดไปไกลมากเลยนะครับผมสำหรับเลือด monster พอมาเป็น monster เลเวลสองร้อยสี่สิบปุ๊บเลือดสามสิบกว่าล้านอันนี้คือผมต้องการทำมาให้ดูเพื่อให้เห็นว่า ตอนแรกๆที่เราเล่นแบบช่วงคลาสสี่แล้วเราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยมอนนะเลือดก็ไม่ได้เยอะกว่าตอนคลาสสามเท่าไหร่ ตอนเก็บคลาสสามเลือดสองร้อยก็เจอมอนเลือดประมาณสามล้าน ขึ้นมาก็เจอดันใหม่ก็สี่ล้านหกล้านห้าล้านอะไรแบบนี้ก็เออ ต่างจากเดิมไม่มากต่างจากเดิมแค่เต็มที่ก็เท่าตัวอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นเลเวลเท่านี้นะครับผมก็คืออย่างที่เห็นสามสิบสามล้านสามสิบหกล้านสามสิบห้าล้านก็คือเป็นขึ้นหลักสามสิบล้านไปเลย เพราะฉะนั้นก็ เราจำเป็นจะต้อง boost damage เพื่อที่จะสู้มันได้แต่แน่นอนว่าถึงตอนนั้นเราก็จะมี skill support ของคลาสสี่ว่านไปแต่ละคลาสนะผมที่จะ support ทั้ง skill เก่าแล้วก็ ตัว support ตัว skill คลาสสี่ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้จะทำให้เรา boost damage ถึงนั่นแหละ แต่ก็ให้เห็นว่าเออเราจะต้องอัปเดตตัวเองหน่อยนะไม่ใช่ว่า damage คลาสสามเดิมที่เราทำได้เนี่ยมันพอแล้วพออีกหน่อยมันก็จะไม่พอมันก็จะเข้าสู่ยุคคลาสสี่นะครับผมแล้วก็ผมอยากจะให้สังเกตอีกนิดนึงนะครับผมก็คือเรื่อง อี เอ็กซ์ พี จะเห็นว่าคุณเริ่มเห็น curve ของ อี เอ็กซ์ พี แล้วว่า base อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมอนเลือดตั้งสามสิบล้านแต่ให้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าเดิมไม่ได้เยอะ ที่ผมทำดันให้ดูเมื่อกี้นะครับผมชั้นหนึ่งอมิซิเทียมอนให้ อี เอ็กซ์ พี base อยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ใช่ไหมแต่ ดันนี้นะผมเลือดเพิ่มขึ้นมาตั้งห้าเท่าจากชั้นหนึ่งแต่ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า curve ความ เขาเรียกความไกลของเกมมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มอารมณ์ว่า อี เอ็กซ์ พี เริ่มจะเก็บยากแล้วก็ใครไปดูตาราง อี เอ็กซ์ พี ก็จะเห็นว่า เลเวลหลังๆ ใช้ อี เอ็กซ์ พี ก็นั่งเยอะสำหรับคลาสสี่เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นช่วงที่เริ่มหน่วงเริ่มช้าผมมองว่าการเข้ามาสู่ดันนี้คือยังไงเราก็ต้องเข้าอยู่ดีต้องเข้ามาเก็บไว้อยู่ดีแต่มันจะเริ่มหน่วงเริ่มช้าเริ่มจะ ทำให้เราต้องใช้เวลาอยู่กับมันนานเพราะฉะนั้น ก็จะเข้าสู่ช่วง end game ช่วงยืดๆเยื้อๆของแต่ละยุคแต่ละสมัยซึ่งมีแต่ละยุคอยู่แล้วใช่ไหมแบบ patch หนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็จะมีช่วง end game ที่ช้าของหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอะไรเนี้ยช่วง patch สองร้อยก็จะมีช่วงที่ช้าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อยสำหรับผมนะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อยก็คือจะเริ่มหนืดจะเริ่มช้า สำหรับผมคลาสสี่น่าจะเริ่มช้าตั้งแต่ประมาณ สองร้อยสามสิบ เป็นต้นไป เพราะว่าอย่างที่บอกไปมอนที่เรามาเก็บเนี่ยผมมองว่าเก็บตั้งแต่เลเวลสองร้อยสามสิบนะครับผมช่วงห่าง สิบห้า เลเวล แต่ อี เอ็กซ์ พี ที่ให้อย่างที่เห็นเลยอย่างที่อธิบายไปเลยว่า curve มันเริ่มแบบแบนแล้ว ถ้าเอามาเทียบ curve อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ต่อเลือดมอนเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มน้อยแล้วนะครับผมก็ชัดเจนว่ามันเริ่มยืดเยื้อเริ่มทำให้เราต้องเล่นนาน ก็เป็นธรรมดาของเกมนี้แหละที่หลายๆคนน่าจะชินแล้ว end game ทีไรต้องแบบว่าก้มหน้าก้มตาเก็บเลเวลกันไม่หลับไม่นอนอะไรแบบนี้ก็เตรียมตัวกันให้ดีแล้วกันนะครับผมแล้วก็ พูดเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ไปจริงๆผมอยากโฟกัสเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ให้เห็นก่อน ตอนโชว์ stat มอนหน้านี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยากจะให้เห็นภาพให้ชัดเจน แล้วก็เรื่องอื่นที่จะต้องพูดถึงอีกก็คือเรื่องของธาตุธาตุของ มอนในดันนี้ก็จะเหมือนกับ ชั้นที่แล้วชั้นหนึ่งก็คือดินน้ำลมไฟเหมือนกันแล้วก็เผ่าก็กระจายเหมือนกันมีไร้รูปร่างมีสัตว์มีพืชมีกึ่งมนุษย์เพราะฉะนั้นวิธีดีวิธีที่ดีที่สุดก็คือ boost damage ที่ตัวเอง โดยไม่ต้องไปพึ่งพาการ์ดแบบประเภทเผ่าประเภทธาตุ นะครับผมแล้วก็ไซส์ก็คล้ายๆกับดันที่แล้วอีกนะครับผมก็คือมีเล็ก แล้วก็มีไซส์กลางสามตัวนะครับผมอ่ะผมลืมพูดกิมมิคของดันนี้นิดนึงอะมิซิเทียนะครับผมไหนๆเอามาให้ดูแล้วมันคือดันที่คนล้อกันว่าเอา โฮมุนนะครับผมมาย้อมสีซึ่งก็ก็เป็นอย่างที่เห็นแหละก็ย้อมสีแล้วก็แต่งเติมอะไรนิดหน่อย ก็คงจะชินกันแล้วกับมอนย้อมสีของเกมนี้ แล้วก็ไปดู บอส เอ็ม วี พี กันนะครับผมบอส เอ็ม วี พี ของ dungeon นี้ก็ย้อมสีโดนย้อมสีเช่นกันก็คือ Gloom Under Night ย้อมเป็นสีเขียวใบตองนะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็น The One นะครับผม Chimera The One นะครับผมอันนี้คือเป็นชื่อใน Data นะแต่ว่าชื่อจริงๆเวลาเราไปเจอในดันน่าจะเป็น The One เฉยๆนะครับผมก็เป็นผมจะเรียกว่ากูมใบตองแล้วกันกูมเขียวคนไทยก็คงเรียกกูมเขียวแหละนะครับผม ก็คือเรียกตามสีอย่างที่เคยพูดไปว่าเกมนี้กับคนไทยก็คือมอนโดนย้อมสีเราก็เรียกตามสีไปเลยนะครับผมมาดูเลือดมันกันสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับผมเลือดนั่งเยอะผมไม่แน่ใจว่าออร่าเขียวจะมีกี่ชั้น จากที่คุณซิกมาเคยบอกเขาบอกว่าอาจจะเจอออร่าเขียวสองชั้นแล้วหรือเปล่าสำหรับยุคนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนเข้ามาใน RO Class สี่ ไอ อาร์ โอ ขอไปใน ไอ อาร์ โอ Class สี่ ยุคแรกจะเจอออร่าเขียวสองชั้นเลยไหมแล้วเราถ้าเรายังมี damage cap อยู่แล้วต้องมาเจอออร่าเขียวสองชั้นเนี่ยน่าจะเป็นปัญหา แน่นอนนะผมสำหรับบอสที่เลือดเยอะขนาดนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน นะครับผมแล้วก็มาดูเผ่าเป็นไร้รูปร่างเหมือนกับกลุ่มตัวแรกถ้าผมจำไม่ผิดกลุ่มตัวแรกก็เป็นไร้รูปร่างแต่ธาตุเป็นธาตุลมแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ defense เยอะมากหกร้อยห้าสิบสี่น่าจะกันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้า defense หกร้อยห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกทะลุ defense กันมาแหละนะครับผมก็คงทำมันมาเยอะสำหรับคนที่จะล่าบอสตัวนี้นะผมแล้วก็ M Defense หนึ่งร้อยสิบสี่ M Defense ผมมองว่า คืออยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่ได้สูงมากแต่ก็ถือว่าลด damage เวทไปได้เยอะคนที่ลงมาล่าก็คงจะ ทำทะลุ defense กันอยู่แล้วสำหรับ dungeon นี้นะครับผมก็ไฮไลท์นิดนึงนะครับผมสำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่จะมา recap ก็คือเรื่องของการ์ดในดันนี้ ดันนี้เป็นหนึ่งในดันที่การ์ดค่อนข้างดีนะครับผมผมจะยกหลายๆการ์ดมาให้ดูตัวแรกเลยก็คืออมิเทล่าละกันนะครับผมก็คือการ์ดใส่เกราะที่บวกเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเรามี base level สองร้อยหรือสูงกว่าบวกเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือว่าง่ายๆคือถ้าคุณเป็นคลาสสี่จะได้เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าสำหรับใครที่อารมณ์ประมาณว่าอยากได้เลือดเพิ่มคลาสอารมณ์ประมาณ rune พ่นหรือ Dragon Knight พ่นตอนนั้นน่าจะเรียกกันว่า Dragon Knight พ่นแล้วแหละก็น่าจะชอบการ์ดแบบนี้สำหรับคนที่แบบไม่มีการ์ดบอสกังขาอะไรแบบนี้แต่อยากได้การ์ดที่แบบโอเคบวกเลือดหน่อยแล้วเป็นการ์ดที่แบบหาได้ทั่วไป นะครับผมดันนี้ผมถือว่าการ์ดค่อนข้างดีนะครับผมไปดูการ์ดอีกตัวกันนะครับผมก็คือคิเมล่า นาเปียวนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าชื่อออกเสียงยังไงผมเรียกแบบนี้ละกันอันนี้ก็เป็นการ์ดที่ดีมากนะผมจะเห็นว่าการ์ดใส่ผ้าคลุม Magic Attack บวกห้าทุกสิบ base Int แล้วก็ถ้าผู้ใช้มี Int หนึ่งร้อยยี่สิบห้า base Int นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือสูงกว่า Magic Attack บวกอีกหกสิบน่าจะเป็นการ์ดในช่องสวมใส่ ผ้าคลุมของเวทที่น่าจะสามัญแล้วก็ดีตบการ์ดเก่าหลายๆใบได้ นะครับผมวงเล็บนิดนึงถ้าไม่ได้ใส่การ์ดเฉพาะเจาะจงเช่นแบบการ์ดจากดันธนาทอสอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะไปพูดในพอดแคสต์วันหลังแล้วกันว่าดันจากการ์ดธนาทอสแล้วก็มอนมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะ recap ให้จริงๆเคยพูดไปแล้วแหละนะผมแต่ว่าเดี๋ยวมาพูดอีกทีจะพูดถึง stat มอนด้วยนะครับผมแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูอีก การ์ดหนึ่งนะครับผมก็คือการ์ดของสาย critical ที่ใส่ผ้าคลุมก็เป็นอยู่ในดันชั้นสอง เอ็ม บี ซี Tier ชั้นสองเช่นกันนะครับผมผมไม่รู้ว่ามนุษย์แมวหรือมนุษย์หมาป่าหรืออะไรสักอย่างนะผมมอนตัวนี้ บอกว่าใส่กับผ้าคลุมคีบวกสองทุกสิบ base luck ถ้าผู้ใช้มี luck หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือสูงกว่าก็จะคีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะตบการ์ดเก่าได้หลายใบนะบวกทั้งคี rate แล้วก็บวกทั้งคีแรงนะครับผมแล้วก็การ์ดใบอื่นก็จะเป็นอารมณ์ประมาณใส่หมวกแล้วก็เวท เป็นธาตุแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก Magic Attack ที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้แต่มาเปลี่ยนเป็นเวทธาตุนู้นเวทธาตุนี้ผมก็จะมีเวทธาตุไฟเวทธาตุดินเวทธาตุมืดอะไรแบบนี้เวทธาตุมืดก็ มีนะก็คือคลาสสี่ของ Warlock ก็คือ Archmage นั่นเองนะครับผม แล้วก็ไปดูการ์ดบอสนะครับผมการ์ดบอสก็จะเป็นเจ้ากูมเขียวนะผมคิเมล่าเดอะวันก็จะเป็นการ์ดเหมือนกับเจ้าเบสเทียเมื่อกี้แต่เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นเวทแรงต่อศัตรูเผ่า Undead แล้วก็ Dragon นะครับผมหรือว่าเผ่า Undead แล้วก็มังกรนั่นเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับ Fallen Bishop แค่เปลี่ยนเผ่าเป็นผมมองว่าเป็นการ์ดบอสตระกูลเดียวกันใส่รองเท้าทำให้เวทแรงต่อเผ่าสองเผ่าแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก Magic Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ เอส พี ของ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ เอา stat แล้วก็เอาสิ่งที่น่าสนใจของดันที่ เรากำลังจะเจอ มาให้ดูกันนะครับผม เรากำลังจะเจอที่ว่าคำว่าเรานี่หมายถึงผู้เล่นที่ ไอ อาร์ โอ นะครับผมส่วนผู้เล่นเซิร์ฟไทยก็เมื่อไหร่ที่คลาสสิกเข้าก็น่าจะย้อนมาดูคลิปนี้ได้นะผมว่า monster เป็นยังไงบ้าง stat เป็นยังไงบ้างนะผมจริงๆมีอีกหลายดันแต่เดี๋ยวจะพูดถึงในพอดแคสต์หน้าแล้วกันวันนี้ผมหยิบยกสองดันมาที่ผมรู้สึกว่าเออมันครอบคลุมให้คุณเห็นภาพว่า คลาสสี่ที่เรากำลังจะสู้เนี่ย monster เป็นยังไงประมาณไหนมันมีเลือดมี stat อะไรยังไงจะได้เตรียมตัวกันถูกนะครับผมตั้งแต่ช่วงต้นของคลาสสี่ไปจนถึงช่วงกลางๆนะครับผมจริงๆมันมีช่วงปลายอีกจริงๆเป็นอีกดันหนึ่งเดี๋ยวจะมาพูดถึงในพอดแคสต์ที่หลังละกัน นะครับผมก็มาติดตามกันได้เดี๋ยวก็ อีกไม่นานก็น่าจะทำคลิปมาก่อนที่ คลาสสี่จะเข้าที่เซิร์ฟ ไอ โอ แน่นอนนะครับผมก็ คลิปนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์กันนะครับผมเอาข้อมูลมอนมาให้ดูใครชอบอะไรแบบนี้ก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้ใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้อยากติดตามชมคอนเทนต์อะไรแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กันเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ monster คุณคิดว่าสู้ไหวไหมนะครับผมตอนไปคลาสสี่ก็คอมเมนต์มาคุยกันจะเตรียมตัวกันยังไงอะไรก็ลองมาพิมพ์คุยแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์แล้วกันสำหรับแลกเทวันนี้เท่านี้สวัสดีทุกท่านนะครับผม